แต่ดีครั้งก็ไม่ใช่กูไม่อ่อนเลย
เล่นแบบเหมือนหมดแรงกันพวกนี้
Okay, let's go.
ทันเว้ยรอบนี้ทันเว้ย
ไปนัดไม่ทันแทน
ไปเลยเป็นไปเลย
ไม่
นัดได้กดบอก
แม่เพิ่งกดไง
มีออกมาเลย
อยู่ยาวหนึ่งยาวหนึ่งยาวสองยิงดิเบน อีกตัวหนึ่งมองหาหน่อย
เดี๋ยววางให้ มีกลับมาก่อนมีครับ
ยาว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 
โอเค ตัวหนึ่ง
บ้านมันมาบ้านมันมาบ้านมันมาเบน
ตัวหนึ่ง ไปติด
เฮ้ยกลาง
วางให้
อุ้ย
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
กลาง
การทักทางทักทางเลือก เอาให้ตาย
ไม่
นี่ยิงไม่ตายวะ
เจ็บ
Bomb defused.
โดนเฟิร์สตลอดเลยว่ะ
Mission fail.
ใช่ไง
มีแดงขึ้นด้วย
All right, let's move out.
ยิงแบบโผล่มุมมาปุ๊บหัวเลยอะ กูไม่มีทางเลือกอื่นเลยอะ ไอ้เหี้ยพวกยิงหัวเลยนัดแรก โอ้ยกูยิงไม่ทัน
Headshot.
เชื่อมเอ
อยู่ที่ว่างตัวหนึ่งป่ะเบน
เชื่อมเอตัวนึง
ยาวหนึ่งยาวหนึ่ง
เฮ้ยอยู่ยาวหนึ่ง
ยาวหนึ่งยาวหนึ่ง
ยาวยาวหน้าบวกกระโดดเลยกระโดดยิง ปิดเหลี่ยมปิดเหลี่ยม ปิดมุมไปดิ
เชื่อม
ถือปืนดิไอ้สัตว์ ห่วงหรือเกินระเบิดเนี่ยไอ้เหี้ย เห็นหลายรอบว่าพากูตายเพราะระเบิดอ่ะ
Mission fail. All right, let's move out.
ระเบิดป่า เลิกพูดแล้วเลย
ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์
มัน
เราไม่ได้พูด
นัด เออพิมพ์ชัด
อ้าวแล้วใครอยู่ยาวกูไม่ปาดไอ้เหี้ยทำไมถึงปาดช้าลูก
บีบีบียิ้มเหลืออีกตัวอีกตัวพี่ไป
มีติดตัว
ไอ้เหี้ยเปิดรั่วไอ้สัตว์
อยู่ที่เดิมอ่ะ
เปิดบ้าน
โอ้ย เชย
Bomb has been planted.
เป็นมานะ
มีตัวหนึ่งอะ
ในซอยในทางห้องนอนมาตัวหนึ่ง สองทางเลยเป็นเข้าพร้อมกันตัวห้องนอนล่อก่อน สองตัวนะเป็นอยู่ทางกลางอ่ะบ้านมันอ่ะ มาละ
มันรู้ได้ไงอ่ะกูอยู่นี่ มันรู้ได้ไงอ่ะก่อน
มันยิงตัวนู้นมันยิงตัวนู้นมันยิงไล่มุม
ไม่ตัวเนี้ย
กูไม่รู้อ่ะ
มันยิงกูได้ไงเนี่ย
เป็นระวังฝั่งยาวนะไม่ได้ยินยาวนะ ใครเดินใกล้มึงอ่ะเบน
มันรู้ได้ว่ากูอยู่ตรงเนี้ย ไอตัวนั้น
Mission success.
เปลี่ยนนี้ละไอ้เหี้ย
กูอยากรู้ว่ามันรู้ได้ไง
Okay, let's go.
กูอุตส่าห์เนียนนะเว้ยไอ้เหี้ย แบบสแนปมาเอากูอะแต่ไม่โดนอะโดนไม้อะ
อันหนึ่งเจ็บมากพี่ทางใต้
ตายตาย กลางตายนะ
ใครวางวะอ๋อวางแล้วเหรอ
วางเอวางบีวางบี
Bomb has been planted.
ลงบีลงบี
ไอ้เหี้ยรู้อีกไอ้สัส เอ้า
มันรู้ว่ากูมาวะไอ้เบน
กูบอกแล้วมันรู้หมดเลย
นัดยืนนัดยืนเจ็บ
มันโผล่มายิงนัดแรกอะอย่างแม่น หลังมา ที่วาง
Headshot.
วางมีตัวหนึ่ง
Kill.
ที่วางบีตัวพี่
หน้ารถ
ไอ้เหี้ยแม่ง มันโผล่มามันยิงเลยพี่
มาแตกเลย เราต้องชะงักไปก่อน
กูให้มันกู้
Bomb exploded.
เราต้องเล่นเกมตอนแบบมันชะงักมุม
Mission success.
ยึกแรกก่อนอะ พอยึกแรกปุ๊บมันจะยิงว่าวเว้ย
มึงอย่าไปคิดว่ากดเคาะกดรูดอ่ะเข้าใจว่ากดรูดป่ะ
ยิงว่าว
ไม่ใช่ว่าเห็นก่อนแล้วค่อยกด
กดรูดไม่ได้เหรอไอ้พวกนี้
พี่
กูเห็นหลายทีกด
แรปเราอะใช้เฮิร์ตสู้ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ในห้องมืดตัวห้องมืด โอ้โหเข้าเลย
ไอ้เหี้ยนั่นแตกได้ไง
เช็คให้หน่อยไปเช็คไปเช็คไปเช็ค
ไม่รู้
เดี๋ยวเช็คให้ หน่อย
Bomb has been planted.
วางบีวางบี
ถามมันดิ
รอมันเข้าก่อน
Double kill.
ไป
เก็บตัวเก็บตัว เอาการพี่ตาย
บ้านเรา
นุ่ม
มันนึกว่าการเข้าในห้องไอ้เหี้ยไปชำเลืองอีกแล้ว
ไม่มันมีสองตัว
Bomb defused.
มันมีสองตัวหน้าหลังเลย
ไม่แล้ว เราไม่ใช่มันไม่บอกไงมันไม่พูดอ่ะ
Mission failed.
ไอ้เหี้ย ต้องบอกด้วย
All right, let's move out.
จังหวะนี้พูดไม่ได้
บอกว่าพยายามพูดด้วย อื่นหาอะไรอ๋อจังหวะนี้พูดไม่ได้ ไม่ยอมหัดยิงตอนนี้
ต้องให้คนตายพูด
มีนะ
โอ้ เชื่อแม่งผมเล่น
ตายไหน
ตายตายแล้วพี่ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว เข้าได้ปะ
แม่งผมเล่นเบื่อเบื่อง่วงๆนอนๆไงไม่รู้
วางให้หน่อยวางให้หน่อยพี่
Bomb has been planted.
ไอ
Headshot.
อาร์คอยู่เฉยๆก็เล่นกากอะพี่
อยู่กูเปล่าวะ
เฮ้ยบ้านมัน
สะพานป่ะ
บ้านมาบ้านมัน
บ้าน
เหี้ยทักหน่อยไม่ได้เลยโหดเลย
ดูนะดูนะ เนี่ยมันรู้ได้ไงเนี่ยกูเนียนมาไอ้เหี้ย กูเนียนมาเลย
นั่งไปเอา
Mission success.
เออ มันรู้ได้ไงอะ
Okay, let's go.
แล้วกูไม่ขึ้นไปด้วยไอ้เหี้ยมันรอเว้ย กูไม่ได้ยินเสียงมันรอไม่ดู
พี่รอไปพี่
มีนะมีมืดหนึ่งปากวันอยู่ปากวันอยู่ ไปเลยไปเลยการไปเลยระเบิดลงแล้ว
เจ็บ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 
โอ้ไม่ต้องไปแล้วกลับมาเลยกลับมาเลยกลับมาหมดเลย
เจ็บ
ตายตายตาย
ลงกลางลงกลางไปพี่
เฮ้ยกลางกลางหลังหลังหลัง เปลี่ยนเหลี่ยมอย่าวัดอย่าวัดเคหกหกยกเลย
ไม่ตายว่ะกลาง
โอเคหกเล่นโซโล่ได้ถือปืนเล่นเลย อย่าหลบอย่างนี้ดิ หลบแล้วแกต้องมีช่องรอดด้วย หลังจะเข้าแกแล้ว
หลังล่าง
เพราะว่าแกยิงนานเกินไป เข้าใจป่ะ
ยังไม่โดนเลยพี่
เออ
เอา
Mission fail. Okay, let's go.
เป็นเออซึนๆง่วงนอนพี่
ไปพี่
เหี้ยติดไปเลยไปเลยตามระเบิดไป
ห้องมืดตัว ผมออกไม่ได้ กลางตัวกลางตัวกลางตัว
เมย์มันตายไหมมันตายไหม
โอ้รถถังรถถัง
เอหนึ่ง
กลางตัว
ไม่ตายว่ะไอ้เหี้ย
รถถังนะรถถังนะพี่ตัวเนี้ย
ตัวนั้นเจ็บแล้วนะ โอ้ อยู่ไกลหนึ่งเป็นตัวระเบิดตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ซ่ามากไอ้เหี้ยกูยิงไม่ตาย
Blue team win.
อยู่ๆก็ลั่น